สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี มีบุคลากรทั้งหมด เจ็ด คนได้แก่ หนึ่ง นางสาวอัชราสุขสมบูรณ์ เกษตรอำเภอบ้านหมอ สอง นางสาวกมลรัตน์สุขสถาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบงานด้านส่งเสริมและพัฒนาการผลิต และพื้นที่ตำบลโคกใหญ่ หอระเทพ สาม นางสาวกมลรัตน์จันกง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบงานด้านยุทธศาสตร์และสารสนเทศ และพื้นที่ตำบลบ้านหมอ ตลาดน้อย สี่ นางสาวทิพนันทาเที่ยงธรรม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบงานด้านอารักขาพืช และพื้นที่ตำบลบ้านครัว บางขโมด ห้า นางอุไรวรรณโตสารเดช นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบงานด้านส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร และพื้นที่ตำบลสร่างโศกและหนองบัว หก นางสาวสุภาวดีพุกเจริญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบด้านประชาสัมพันธ์ และพื้นที่ตำบลไผ่ขวาง เจ็ด นางสาวดุษฎีสุวรรณหงษ์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน
ข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตร ข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตร ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ เกษตรกรทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสิบสอง ครัวเรือน มีแปลงใหญ่จำนวน สี่ แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าวตำบลบางขโมด แปลงใหญ่ข้าวตำบลตลาดน้อยบ้านหมอ แปลงใหญ่เผือกหอม และแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลสางโศก ขอบเขตการปกครอง มีทั้งหมด เก้า ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน เก้า แห่ง ได้แก่ อบต. สาม แห่ง และเทศบาล หก แห่ง พื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจดังนี้ ข้าว จำนวน สี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสอง ไร่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่ เผือก จำนวน สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ไร่ และผักหวานป่า จำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ไร่ ข้อมูลพื้นฐานองค์กรด้านการเกษตร มีดังนี้ ศูนย์เรียนรู้สพก จำนวน หนึ่ง ศูนย์ สพก เครือข่ายจำนวน สิบ ศูนย์ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนจำนวน สอง ศูนย์ และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวน สอง ศูนย์ ข้อมูลองค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนจำนวน สามสิบสอง แห่ง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจำนวน หก กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกรจำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน ห้า กลุ่ม อาสาสมัครเกษตรจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน เกษตรกรผู้นำจำนวน สามร้อยหก คน Smart Farmer จำนวน สี่สิบ คน และ Young Smart Farmer จำนวน ยี่สิบ คน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอบ้านหมอได้แก่ วิสาหกิจชุมชนสวนตองเก้า ตั้งอยู่ที่หมู่ ห้า ตำบลบางขโมด กิจกรรมหลักได้แก่ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเลี้ยงหนอนแมลง บี เอส เอฟ เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ สวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อก ตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ ตำบลสางโศก กิจกรรมหลักได้แก่ การเพาะพันธุ์ผักหวานป่า และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านผักหวานป่า วิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลตลาดน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และแปรรูปรังไหม ผลิตภัณฑ์และสินค้าเด่นของอำเภอบ้านหมอ ผลิตภัณฑ์จากรังไหม ทั้งงานหัตถกรรมและเครื่องสำอาง โดยวิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์ เผือกหอมทอดกรอบ โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านแปรรูปเผือกหอม น้ำพริกผักหวานป่า โดยวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผักหวานป่าบ้านคลองกระโดน ป้าอีทกะหรี่ปั๊บจูเนียร์ โดยวิสาหกิจชุมชนกะหรี่ปั๊บบ้านหมอ ทองม้วนผักหวานป่า โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปผักหวานป่า เสื้อเชิ้ตพิมพ์ลาย โดยวิสาหกิจชุมชนเสื้อทานตะวัน